นวลจันทร์พี่น้องนวลจันทร์ ปลาตะเพียน ย่างเกลือครับก็ปลาปลาเข็งอีกตัวหนึ่ง ย่างซ้ำนี่ครับย่างสามตัวปลาตะเพียน สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมมาตก ตกปลาชิ่งเดียวครับ ใส่สองขั้นเลยครับขั้นสั้นกับขั้นยาว มาหลุดเบิ่งครับเหมือนชีมีปลากินข้าวเที่ยงบ่ สามบาทแล้วเด้ครับวัดมาสามบาทแล้วบ่บ่ทันเกาะอยู่ อืออือ ปลาหยังเนาะปลาตะเพียน อู้ปลาตะเพียนพี่น้องปลาตะเพียน วัดสามสี่เถื่อจึงติดอู้ใส่งามพอ ยังบ่เดี๋ยวเนี่ยตักลงมาอยู่อยู่รถโอ้ยอย่าเพิ่งหลุดเด้ โอ้ปลาตะเพียนใส่งามแห้งครับบางเทีครับ เอากระซ่อนในโลงน้ำนะพี่น้องเอ้ย เจิมเจิม เจิมกระซ่อนก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งดิ้นครับ โอ้อีกเต็มแล้วครับ ใช่ละ ตะเพียนเหมือนเดิม มาอยู่มาอยู่มา เอาปลดเอา ตะเพียนกำลังงาม ว่ามันปลาใหญ่ไปเห็นดึงขึ้นมา ใส่เดียวกันเลย สองแต้มแล้ว
เสมอ มันปวดหายอยู่บ่เพ
บ่ บ่เองดอกแต้มไผแต้มมัน โอ้ตะเพียนใส่งามงาม แม่น ปลาเข็งตัวบักใหญ่เลยครับ ปิ่งมันจวดๆได้เนี่ยผมว่า อืม นี่นะแนวแนวมักเลยนะปลาเข็ง นวลจันทร์พี่น้องนวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ ใช่แล้ว โอ้ใช่แล้วเนาะ ปลานวลจันทร์กำลังงามเลยพี่น้อง ปลานวลจันทร์กำลังใส่งามเลย ตัวเพี้ยนอีกด้วยครับ ตัวนี้ใหญ่เนี่ย อีกแต้มหนึ่ง ตะเพียนอีกแล้วครับ ใส่งามๆเลยครับ โอ้โหมันเบ็ดรุดเลยตัวนี้ เก็บของเข้าบ้านนะครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วได้ผมเก็บคลิปตกปลาเนี่ย เหยื่อผม ขนมปังกับพวกใบเขียวบักเผาผม นี่แหละครับผลงาน ปลาตะเพียน หนึ่ง สองสี่หกตัวครับปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่งผมปล่อยปลานวลจันทร์ผมเบา ปลาครับไปปิ้งปลาตะเพียนกินข้าวเที่ยงครับบ่ายโมงเลยนี่ นี่พี่น้องบ้านนี้ได้เวลา เอามาย่างนะครับ ปลาตะเพียน ย่างเกลือครับก็ปลาปลาเข็งอีกตัวหนึ่ง ย่างซ้ำนี่ครับย่างสามตัวปลาตะเพียน จงมาอีกสามตัวไป ย่างมือแรงครับ เจ้าว่าใช้ออกซิเจนเปิดใส่มันไว้ได้นี่ เออเบิ่งเกลือครับพี่น้อง หอมเป็นหอมมันเป็นมันเลยครับปลาตะเพียนยามนี่ นี่นะไป ออกไปหากินครับพอได้ถ่ายคลิปพอได้กินข้าวเที่ยงครับ ที่บ่ายสองละมั้งยะนี่ สัวสีเขามาหอดในบ้านสัวสีมาได้ เก็บของแล้วครับ มามาพี่น้องมามากินข้าวน้ำผมเด้อบ้านนี่ ช่วงแรกพากันไปตกปลา นี่แหละแนวใด มาตำบักฮวงครับจักหน่อย บ่ได้คั่วเลยนะครับแบบ อบเกลือเลยนะ มาครับมามาบักฮวงกับฟันเรียบร้อยแล้วยังแตะสิตำครับถาแตะปลาสุกครับ นี่แหละคลิปมื้อนี้ไป ตกปลาหากับข้าวเที่ยงครับหาปลามาปิ้งกินเที่ยงครับ โอ้ว่ามันไข่มันแท้ท้องมันใหญ่สิครับ ว่ามันไข่ มาเด้อครับวันนี้แล้วได้วัดตำบักหุ่งกันแล้ว โอ้หอมเทิงบักหุ่งเทิง อืมตำบักหุ่งสิบักกอกพี่น้องเบิ่งเบิ่งปลาครับ โอ้แล้วคาบเข่าอยู่เด้นี่มีเบิ่งดูความมันมัน นี่นะครับคลิปโอ้เบิ่งมันที่ละพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดแบบบ่บ่คั่วขี้เลยเด้อครับนี่โอ้หอมครับ นี่นะครับคลิป คลิปไปตกปลาหากับข้าวเที่ยงครับ กินกับตำบักหุ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับชมคลิปครับ สวัสดีครับ